สวัสดีพี่น้องปองปายสุมองสุแกทางช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel และเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย ช่วงมอมอเข้าพรรษาแล้วเข้าวัดเข้าวาในจักหน่อยครับผมเราจะไปที่วัดถ้ำผาปู่ตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยฮะแนวสิไปเบิ่งค่างพี่น้องค่างแว่นเหนือ เคยนำเสนอไปแล้วละแต่ว่ามื้อนี้มาวัดก็เลยแวะทายจักหน่อยก็น่าว่าเฮ้ย ค่างแว่นเหนือ เออเหลืออีกไม่กี่ฝูงนะครับในประเทศไทยเป็นสัตว์คุ้มครอง มันเป็นเหลืออยู่ จากมองสองสามมองนี่บอกถ้ำผาปู่จังหวัดเลยเป็นอีกหนึ่งที่ ที่ค่างแว่นเหนือ อาศัยอยู่มีบ่ไล่โตก็เพิ่นว่านะ เขาว่าอยู่นี้ประมาณซ่องฟุ้งฟุ้งละสามสิบตัวนี่ละ ได้ยินเพิ่นว่าฉะนั้นเด้อ เอาไปเบิ่งนำกันครับว่าค่างแว่นเหนือเป็นยังไงอันนี้บรรยากาศที่ถ้ำผาปู่ นี่เราจะไปดูค่างแว่นเหนือครับผม ลงมาตำแล้วเพิ่นเนี่ย เพิ่นลงมา เพิ่นลงมาเอากล้วยเพิ่นในบางนึงเนี่ย มีคนเอากล้วยให้เพิ่น สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยกล้วยเต็มปากอยู่พอ เออนั่นเป็นลูก ลูกน้อย ลูกน้อยหัวสั่นลงปะ เบิ่งทางพ้นก่อน นี่ ลูกน้อยเพิ่นนะ เห็นว่าลูกน้อยเพิ่นนะหัวสั่นลงเนี่ย <laughs> ระวังลูกตกเด้อ อันนั้นอันนั้นมีลูกป่ะผมมีเนาะ เออเอออันนั้นก็มีลูกแต่ลูกนั้นใหญ่แน่จากน้อยแล้ว มีลูกน้อยอยู่ อันนั้นเดมีลูกป่ะ เอออันนั้นศิลปินเดี่ยว ฮัลโหล เอากล้วยให้เออเล่นมาเอาอ่ะเนาะ อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งสิมีคนโตเล่นมาเอาบ่น้อยให้มีกล้วยอยู่ เอาลูกอ่ะบ่ได้สิมาเอามาแล้ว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  มาแล้ว
เด็กหน่วยนึงค่ะน่ะเนี่ย เนี่ยหน่วยนึงค่ะเห็นไหม
ฮะ
อยู่รถน่ะ
เอาตัวนี้ปากมันเป็นยังไงโอ้ ว่าเป็นแพ้ครับแพ้เอาลูก
เขาเป็นมะเร็ง
เอาเอาลูกอ่ะ เออมาอีกแล้วตัวใหม่มาตัวใหม่มา มาลงมาลงมาลงมาลูกลงมา ลงมาลงมางานสั่นสิ ยานหมาไปไปไป ไปไป
ไปเลยไปเลย
เอาลูก เร็ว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  มันยานมากคือกันครับผมกว่ามากกระจองขอมานะ เอาลูกอ่ะ เอาเร็ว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 เอาจับเอาเร็ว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 
โยนเลย
ไปไปเจ๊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 
โยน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 ให้เลย
เอาเอาเอาลงมาก่อนลงมาก่อน เร็ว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  ลงม โยนยันบ่หอดไป
ฮอด
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ โยนครับจะโยนจะโยน เอาตัวนี้จังตั้งท่าฮับเอานี้เนี่ย ได้ได้บ่เอาไหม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 ลูกเอาไหม หนึ่งสองเอ๊บอ๊บโอ้ได้แล้ว
เอานั่นน่ะเสี่ยวหวี
คางพี่น้องเห็นคางบ่ คาง คางวัดถ้ำผาปูขยายให้เบิ่งก่อนป่ะ โอ้นี่เพิ่นอยู่กับลูกคนนี้นะ อันนี้เห็นลูกคนว่าลูกคนตัวน้อยๆนะ <laughs> ลูกพ่อบอกเหรอ ลูกพ่อแม่ติเหรอ อันนี้แดงๆอยู่ตัวนี้แดงๆอยู่เลยนะตัวแดงๆแดงๆอยู่นะ เออมันออกไหมมันค้นแดงๆเนาะ อยู่กับแม่อยู่เพิ่นนี้นะ ข้างแว่นเหนือ วัดถ้ำผาปู ไม่ใช่ฝูงสุดท้ายตีนี้นะ เป็นสัตว์คุ้มครองเด้อนี่นะ เบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นนึงอยู่ทางพี่ โอนโตนอยู่เนี่ย เออเพิ่นลงมากินกล้วย ลงมากินกล้วยครับข้าง เพราะนั้นมีลูกพร้อม เพิ่งตัวลูกก่อนก่อน อะไรล่ะ เนี่ยอุ้มลูกอันนี้ลูกคนสีเทาแล้ว เออมันสีต่างกันกับลิงก็ข้างนะ ฝูงบ่ใหญ่ซ้ำลิงปานใดอุ้มลูกไปพร้อมเนี่ย นั่งกลนโตนเกียนเตนอยู่มุมนี้ นั่งนี่นี่ข้าง อ๋อนั่งอยู่ฟ้า คล้ายๆกับสนีแต่บ่เป็นสนีครับข้างข้าง ข้างเป็นลิงเป็นข้างเพิ่นว่านะ รถนั้นรถนี้ สีสีออกเถาๆตอนแรกสิเรียนลูกน้อยเพิ่นสีสีแดงๆเขาเขาเอิ้นอยู่ทางถ้ำพุ่นก็มีพุ่น เนาะเขาเจ้าไป ให้อาหารอยู่ทางถ้ำพุ่นก็นี่เพราะเสียงห้อง เขาเจ้าห้องเอิ้น อันนี้เป็นฝูงหนึ่งนะครับผม ฝูงไม่ใหญ่เหมือนฝูงลิงเท่าไหร่หรอก ประมาณ สามสิบสี่สิบตัวนี่บ่เนาะ แต่เขาว่ามีประมาณสองฝูงว่าซั่นอยู่ถ้ำผาปูนี่นะ โอ้ ถ่ายถึงต้นไม้เขาก็ปวดเอ็นคอแล้ว <laughs> อันนี้ขยายถ่าย มันซีซี่เดียวๆคล้ายๆกับต้นไม้เนาะสีออกเทาๆ เป็นการพรางตัวนะ ทำให้มันไม่ทำให้มันปลอดภัย ลงมาข้างล่างนี่มาแลนซวบเราเดินนี่มากหรือว่าทำกระไล่ไล่พวกน้ำมานะ พวกน้ำมา <laughs> มาเองติง ฉะนั้นเดียวมันก็สิอยู่ถึงต้นไม้มันอยู่ถึงต้นไม้ นะ เองติง เสียงคนมาให้อาหารมัน วันนี้ก็บางดึงนี่เขาเจ้าโยนกล้วยให้มันหับเอาบับโอ้ เก่งจัดก่อนนะ ได้ละลูกตัวแดงๆเอาลูกตัวแดงๆจะได้ปะ นี่ตีลูกตัวแดงๆเนี่ยลูกตัวแดงๆลูกน้อยสิตัวแดงๆแดงๆครับวัดถ้ำผาปู่ข้างแว่นเหนือวัดถ้ำผาปู่ครับโอ้ยพ่อเด่นขอเดี๋ยวพักกล้องตีก่อน